คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างนะครับ มีดวงดาว2ดวงกำกับนะครับ วิ่งล่างดวงดาว2ดวงกำกับนะ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 63 1 พฤศจิกายน 63 สถิติจาก 22 งวดเป็น 23 งวดนะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ 22 เป็น 23 งวดครับ เป็น 23 นะครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณนะครับ เข้าตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ที่ออก 506 404 2ตัวละออก 40 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณ 2 บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 คูณด้วย 2 บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 2 คูณด้วย 4 บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่ 2 บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 1 ร้อยหลังครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 3 บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 2 นะครับ ก็เป็น 0 บวกด้วย 2 บวกด้วย 2 บวกด้วย 9 4 3 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 บวกด้วย0คูณ3บวกด้วย 0 บวกด้วย 2 บวกผลลัพธ์ออกมาได้เท่ากับ 15 ครับ 15 15 บวก 1 คงที่เป็น 16 เศษ 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 ได้วิ่งล่าง 6 และ 7 ครับ 6 และ 7 นะครับ เรามาดูนะครับ 6 6 และ 7 6 และ 7 ตัวเลขใดจะมานะครับ เลข 6 ครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 8 กับเลข 9 ครับ เลข 8 และเลข 9 นะ เรามาดูครับ เลข 8 เลข 8 กับ 9 นะครับ 8 กับ 9 เลข 8 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างนะครับ 1 ธันวาคม 63 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้เลข 7 กับเลข 8 เลข 7 และเลข 8 นะครับ เรามาดู 7 และ 8 เลข 7 มาหลัก 10 ล่างครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 9 กับเลข 0 ครับ เลข 9 และเลข 0 นะ เรามาดูครับ 9 และ 0 นะครับ 9 และ 9 และ 0 นะครับ เลข 9 ครับมาหลักหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 1 กับเลข 2 เลข 1 กับเลข 2 นะครับเรามาดู เลข 1 เลข 2 17 มกราคม 64 ออก 3 9 5 2 9 1 5 1 5 เลข 1 มาหลัก 10 ล่างครับ 1 ธันวาคม 64 1 มกราคม 64 นะครับ คำนวณวิ่งล่างได้เลข 9 กับเลข 0 เลข 9 เลข 0 นะครับเรามาดู 9 กับ 0 เลข 9 มาหลัก 10 ล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับคำนวณวิ่งล่างได้เลข 3 กับเลข 4 เลข 3 และเลข 4 นะครับเรามาดูครับ เลข 3 และเลข 4 นะครับ เลข 3 ครับมาหลัก 10 ล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 7 กับเลข 8 ครับ เลข 7 และเลข 8 นะเรามาดูครับ 7 กับ 8 เลข 7 กลับมาหลัก 10 ล่างครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 9 กับเลข 0 เลข 9 และเลข 0 นะครับเรามาดู เลข 9 กับเลข 0 เลข 9 มาหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคม 64 เราคำนวณวิ่งล่างได้เลข 0 กับเลข 1 เลข 0 และเลข 1 นะครับเรามาดูครับ เลข 0 กับเลข 1 นะครับ เลข 0 กับเลข 1 เลข 0 มาหลัก 10 ล่างครับ ต่อมา1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 6 กับเลข 7 เลข 6 กับเลข 7 นะครับเรามาดู เลข 6 กับเลข 7 เลข 6 มาหลักหน่วยล่างครับ16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 8 กับเลข 9 เลข 8 และเลข 9 นะครับเรามาดู เลข 8 กับเลข 9 เลข 8 มาหลักหน่วยล่างครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 1 กับเลข 2 เลข 1 และเลข 2 นะครับเรามาดูครับ 1 กับ 2 1 กับ 2 เลข 1 มาหลัก 10 ล่างครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 5 กับเลข 6 เลข 5 กับเลข 6 ครับ 5 กับ 6 เลข 5 มาหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 7 กับเลข 8 เลข 7 และเลข 8 นะครับเรามาดูครับ 7 กับ 8 เลข 7 มาหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 2 กับเลข 3 เลข 2 และเลข 3 ครับเรามาดูนะ เลข 2 และเลข 3 นะครับเรามาดู เลข 2 เลข 3 เลข 2 มา หลัก 10 ล่างครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 0 กับเลข 1 ครับ เลข 0 และ 1 ครับเรามาดูนะ 0 กับ 1 นะครับ เลข 0 ครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 5 กับเลข 6 เลข 5 กับเลข 6 ครับเรามาดู เลข 5 กับเลข 6 เลข 5 เลข 6 ครับมาหลัก 10 ล่างครับ 1 กรกฎาคม 64 1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 1 กับเลข 2 เลข 1 กับเลข 2 ครับเรามาดูนะ 1 กับ 2 นะครับเรามาดู 1กับ2นะครับ เลข2ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ16สิงหาคม64นะครับคำนวณวิ่งล่างได้เลข9กับเลข0เลข9กับเลข0นะครับ เลข9ครับมาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างครับ1กันยายน64ครับ1บวกด้วย4 2 8บวกด้วย8บวกด้วย2 2 4บวกด้วย4บวกด้วย4คูณ0คูณ4บวกด้วย0บวกด้วย2บวกด้วย8บวกด้วย1คูณ3บวกด้วย3บวกด้วย3ครับบวกรวมกันได้เท่ากับ29 29บวก1คงที่เป็น30ได้0 0บวก1ได้1ครับ0มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ16กันยายน64ครับ7บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2บวกด้วย1คูณ4บวกด้วย4บวกด้วย7บวกด้วย9บวกด้วย0คูณ3บวกด้วย0บวกด้วย7ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ36 36บวก1คงที่เป็น37ใส่7 7บวก1คงที่เป็น8ได้7และ8ครับ7และ8นะครับเรามาดู7และ8เลข8มาหลัก10ล่างครับ1ตุลาคม64นะครับเรามาดู7บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย2 2 4บวกด้วย4บวกด้วย6 4 24บวกด้วย4บวกด้วย1บวกด้วย9บวกด้วย4 32บวกด้วย2 4 32บวกด้วย2บวกด้วย9บวกรวมกันได้เท่ากับ42 42 42 42บวกอีก1เป็น43ใช่ไหมใส่3 3บวกอีก1คงที่เป็น4ได้วิ่ง3และ4 3และ4ครับเรามาดู16ตุลาคมครับออก3 8 6 3 7 2 2ตัวละ38นะครับ เลข เห็นไหมครับเลข3มาตำแหน่งของหลัก10ล่าง นะครับ16ตุลาคม64นะครับ3 8 6 3 7 2 3ตัวล่างออก38นะครับ8บวกด้วย6 2 12 8 8บวกด้วย6 2 12ก็คือบวกด้วย2 8เป็น10 10 10บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2เป็น12 12บวกด้วย6 4 24บวกด้วย4 12บวกด้วย4เป็น16 16บวกด้วย4เป็น10 16บวกด้วย4เป็น20 20บวกด้วย5เป็น25 25บวกด้วย2 3 6 25บวกด้วย6เป็น3 31 31บวกด้วย8เป็น30เป็น39ถูกต้องไหมครับ39นะ โอเคเรามาดูครับสักครู่นึง39เราก็ต้องบวกด้วยค่าคงที่ใช่ไหมครับบวกด้วยค่าคงที่เสมอ มาคิดได้ วงกันเป็น39 โอเค นะครับ39 39บวก1 39บวก1เป็น40ใช่ไหม40แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1คงที่เสมอ0บวกอีก1คงที่ได้1ครับ ได้วิ่งเลขอะไรเอ่ยเลข0และเลข1นะครับ คิดว่าตัวเลขใดจะมาแต่ว่า มัน เลข0นี้ใช่ว่าไม่สวยนะมันจะเข้ามาหลายงวดอยู่นะเลข1ก็โอเคอยู่นะครับ วิ่งล่างแค่2ตัวนะครับลองเลือกนำเอาไปใช้ดูนะครับหรือว่าอาจจะมา0 1เลยก็ได้ ใครจะไปดูนะเลขที่ไม่สวยอาจจะมาก็ได้ใช่ไหมครับ อาจจะแบบโป๊ะโป๊ะเช้งเช้งเลยนะฮะอาจจะเข้ามาทั้ง2ตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง2ตัว นะครับที่เข้าต่อเนื่องนะต้องบอกก่อน นะครับอันนี้เป็นวิ่งล่างมีดวงดาว2ดวงกำกับที่ด้านบนนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขก่อนนะครับอันดับแรก สูตรนี้เข้าตั้งแต่1พฤศจิกายน63สถิติ23งวดติดครับ นะครับก็ลองนำมาไปตั้งใจใช้ดูนะครับ ก็ดูประกอบกับสูตรของหลัก10หลักหน่วยล่างก็ได้นะครับที่ผมลงไว้ให้นะครับไปเทียบกันนะครับ รู้ก่อนโดยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับ ผมขอให้ทุกท่านพรุ่งนี้โชคดีนะครับได้รับเงินทองเข้ากระเป๋าทุกคนนะครับ ซื้อสลากติดไว้สักใบสองใบก็โอเคแล้วครับ เฮงๆปังๆทุกท่านครับสวัสดีครับ